อนุรักษ์ทำลาย น้ำจืดน้ำเค็ม ประโยชน์ โทษของเสียของดี ป่าไพร เลือกสรร เยอะแยะ
ไหน ทำไม
กว้าง
อันนี้อ่านว่าอะไร
ตรงไหน
นี่อ่านว่าอะไรนี่
แค บ ความชั่ว
นี่
ความดีความ อนุรักษ์ ลายทำ
อืม เอาดี
ทำลาย น้ำจืด น้ำเค็ม แม่ดื่มน้ำเค็ม
ๆนี่อ่านว่าอะไร
ประโยชน์ของแม่ โทษของแม่ ของเสียของแม่ ของดีของแม่ คำที่หนึ่ง คู่ละ
อย่าอ่านเลยดิลูกอ่านดีอ่าน
คำในชุดที่หนึ่ง แต่ละคู่มีความหมายตรงข้าม
อ่านว่าอะไรต่อ
ชุดที่สองไพรสัน
นี่
มากมาย เดี๋ยวไพรสันมากมายรับประทาน เลือกเยอะแยะกินป่า <laughs> กินป่า กินป่า
นี่อ่านว่าอะไร
มหึมา ปรีดา นารี ศึกษา ใหญ่ ยินดี ผู้หญิง เล่าเรียน คำชุดที่สอง คู่ละแต่ มีความหมายเหมือนกัน แต่นำไปใช้แตกต่างกันอาจใช้ในคำประกาศในสาภา หรือเขียนภาษาพา พูดภาษาพา
นี่ยังงงไหม น้องอ่านอย่างนี้น้องงงไหมลูก
เที่ยวป่าชายเลนเรือเลนเลียบฝั่ง แสมสะ
มันไม่อ่านนี้ก่อนนะ
พรั่ง มาอันนั้นไม่ต้องอ่านอ่านแต่ตรงนี้ แสมสะพรั่ง จริงๆ ความจริงครูไม่ให้อ่านแหละ ไอกิจกรรมอะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องอ่าน แต่ว่าย่าให้อ่านตรงนี้อย่างเดียว เที่ยวแสมสะพรั่ง ต้นไม้มากมี โกงกางลำพู ชื่ออยู่ดูนี่ ตาตุ่มเข้าที่
เข้าที
เข้าที เคียงข้างขอบแถบ จากเหงือกปลาหมอ
อืม
เรือรอฝั่งแอบ ชะชามอิงแนบ ผักเบี้ยสวนเซ
สวนเซ
ซวนเซ ตะบูนลำเพนแพน แม่นไม่ห่างเฮ
แม่นไม่ห่าง
ห่างเฮ
เห
เห อีกโพปลงทะเล ต้มด้วยงามตา
เอาเลย
น้องจะอะ
ไอ้ยะ
อาหารดีชีวีมีสุข บทนี้ชี้เฉพาะ อาหารเหมาะเสริมร่างกายสุขภาพดีมีความหมายแสนสบายทั้งกายใจ การผันวรรณยุกต์นั้นจำให้มั่นอาจพลาดได้ คำประไม่ประไซ
จบแล้ว
ควรทราบไว้วิสัญชนี
อืม
กลุกกลูกลุกกลูกลุกกลูเสียงนาฬิกา นกร้องดังขึ้น ปอป้อ
อ๋อ
ป๋อ ได้เวลาตื่นแล้วลูก วันอาทิตย์นี้เราจะไปออกกำลังกายที่สวนสมเด็จ
ย่า
ย่ากันไหม ใช่หรอ หรือ
ไม่ใช่หรือ
พ่อแต่งตัวเสร็จแล้วนะ กำลังคอยลูกๆอยู่ แม่มาปลุก ป๋อและปอ เอ้ย ป๋อและปอ ต่างรีบลุกขึ้น อาบน้ำแต่งตัวและรับประทานอาหารเช้าที่แม่เตรียมเอาไว้วันนี้พ่อแม่และลูกได้รับประทานอาหารเช้าร่วมกัน